ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
Selamat datang ประเทศบรูไนเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายฝั่งทางด้านเหนือจรดทะเลจีนใต้ พรมแดนทางบกที่เหลือจากนั้นถูกล้อมโดยรัฐซาราวักและประเทศมาเลเซียตะวันออก ประเทศบรูไนเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเป็นสินค้าหลักในปริมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวัน เตริมากาชิ
ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้าน
ประเทศกัมพูชา อรุณสวัสดี ประเทศนี้มีเมืองหลวงคือกรุงพนมเปญ ภูมิประเทศมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิอากาศเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีประชากรประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านคน มีดอกไม้ประจำประเทศคือดอกลำดวน จุมเรียมเลีย
ที่เมืองนองตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่ว
ประเทศอินโดนีเซีย Selamat pagi ประเทศอินโดนีเซียมีเมืองหลวงชื่อกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียมีรูปร่างคล้ายพระจันทร์หงายครึ่งเสี้ยว มีพื้นที่โดยประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิอากาศของประเทศอินโดนีเซียมีสองฤดูคือ แล้งกับฝน มีประชากรโดยรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านคน ดอกไม้ประจำประเทศของประเทศอินโดนีเซียคือดอกกล้วยไม้ราตรี Terima kasih.
แล้วก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ
ASEAN รวมใจ ASEAN เรา
ศลาว สบายดี ประเทศนี้มีเมืองหลวงคือนครเวียงจันทน์ ประชากรเฉลี่ยโดยประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ คน ลักษณะของภูมิประเทศนี้มี มีพื้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิอากาศเฉลี่ยโดยประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ดอกไม้ประจำประเทศลาวคือ ดอกจำปาลาว ขอบใจ
มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ประเทศมาเลเซีย Selamat datang ประเทศนี้มีเมืองหลวงคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ มีประชากรประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ สภาพภูมิอากาศของมาเลเซียอยู่ในเขตร้อนชื้น มีอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ฝนตกชุกตลอดปี ดอกไม้ประจำประเทศคือดอกพู่ละหง เตริมากาชิ
ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียน
ประเทศเมียนมา มิงกะลาบา ประเทศนี้มีเมืองหลวงคือ เนปิดอว์ และมีพรมแดนติดต่อกัน ห้า ประเทศ ได้แก่ ไทย จีน ลาว อินเดีย และบังกลาเทศ ประเทศเมียนมามีพื้นที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร และดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกประดู่เจดิซุนบาเด
พันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้
ประเทศฟิลิปปินส์ กูมุสตา เมืองหลวงของประเทศนี้คือ กรุงมะนิลา มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด สองแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิอากาศได้รับความชุ่มชื้นจากมรสุมอันเป็นส่วนใหญ่ และดอกไม้ประจำประเทศของประเทศฟิลิปปินส์คือ ดอกพุดแก้ว ซาลามัส
แข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาว ASEAN รวมใจ
ประเทศสิงคโปร์มีเมืองหลวงคือสิงคโปร์ ภูมิประเทศมีเกาะประมาณ หกสิบสาม เกาะ สภาพภูมิอากาศมีอุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศา จำนวนประชากร สองจุดศูนย์แปด ล้านคน เซี่ยเซี่ย
ประเทศไทย สวัสดีค่ะ ประเทศไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน พื้นที่ของประเทศไทยประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานคร มีประชาชนราวประมาณ หกสิบสี่จุดเจ็ด ล้านคน ภาษาเป็นภาษาทางราชการ ระบบการปกครองมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สวัสดีค่ะ
ประเทศเวียดนาม ชินเจ้า ประเทศนี้มีเมืองหลวงคือ กรุงฮานอย ภูมิประเทศของประเทศนี้มีพื้นที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิอากาศเป็นเขตมรสุมฤดูร้อน มีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ประชากรมี แปดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านคน ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกบัวกาบเงิน
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ที่กันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนร่วง